เฮ้ยนก นก
คุณคะ ฉันขอใช้ครัวบ้านคุณหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช้ คนบ้าที่ไหนอยู่ๆจะมาขอใช้ครัว ไปไกลเลยนะ
คุณคะ คือฉันมีเรื่องรบกวนคุณหน่อยได้ไหมคะ
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
คือฉันอยากจะมาขอยืมใช้ครัวบ้านคุณหน่อยค่ะ คือลูกฉันไม่สบาย ฉันพาลูกมาหาหมอในเมือง ลูกฉันบ่นมาหลายวันแล้วค่ะว่าอยากกินข้าวต้มที่ฉันทำเอง ฉันขอยืมใช้ครัวบ้านคุณทำข้าวต้มหน่อยนะคะ
คุณคะ แต่เราไม่ได้รู้จักกันนะ จู่ๆจะให้คุณเข้าไปใช้ในครัวแบบนี้ มันไม่ได้หรอก ขอโทษด้วยนะคะ
แต่คุณคะ บ้านฉันอยู่บนดอย ห่างไกลจากเมืองมากจริงๆค่ะ ลูกฉันมารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแถวนี้เอง ฉันเลยอยากทำข้าวต้มให้ลูกฉันกินค่ะ เมื่อกี้ฉันก็เดินขอมาหลายบ้านแล้ว ไม่มีใครให้ฉันใช้เลยค่ะ ร้านอาหารฉันก็ไปมาแล้ว ฉันหมดหนทางแล้วจริงๆ ได้โปรดคุณให้ฉันใช้ครัวเถอะนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณ
แต่ฉันไม่ได้จะใช้ฟรีๆนะคะ ฉันจะให้เงินพวกคุณด้วยค่ะ ดูสิ อาหารฉันก็เตรียมมาหมดแล้วอะค่ะ
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณ
เฮ้ยคุณ แล้วคุณจะให้เท่าไหร่ล่ะ
คุณจะเอาเท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่ายให้หมดค่ะ
เอางี้ คุณเข้าไปใช้เถอะ ให้ผมแค่หนึ่งบาทก็พอ
ฮะ หนึ่งบาทเหรอคะ
ใช่หนึ่งบาท จะให้น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ
คุณคะ รออะไรอยู่ รีบเข้าไปสิ เจ้านายฉันเขาตอบตกลงให้คุณใช้ครัวแล้วนะคะ คุณรีบเข้าไปทำกับข้าวเถอะค่ะ
ได้ค่ะได้ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
มีอะไรเหรอคะคุณ
ทำไมคุณทำข้าวต้มให้ลูกถึงใช้หมูแค่นี้ล่ะครับ แล้วก็ใช้แต่มันหมูด้วย
อ๋อ คือในตลาดมันเหลือแต่มันหมูแล้วอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณ ลูกฉันเขากินได้หมดค่ะ
นี่คุณ คุณใช้หมูนี้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณ แค่นี้ฉันก็เกรงใจคุณมากแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถือซะว่าให้ลูกคุณได้กินของดีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
น้องก้า น้องลองถามเขาดูซิว่ายังขาดหรือต้องการอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้เอง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถ้าเขาต้องการอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
คุณคะ ข้าวต้มนี้ฉันทำเสร็จแล้วค่ะ ส่วนข้าวต้มที่อยู่ในครัวฉันทำเผื่อพวกคุณนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะที่มารบกวน ฉันขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
รอก่อนครับคุณ
มีอะไรคะ
ไข่ต้มนี้คุณเก็บไว้กินนะครับ ผมเพิ่งต้มกินเองเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะ
คุณรับไว้เถอะ ลูกคุณรอกินข้าวต้มคุณอยู่นะ รับไว้เถอะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ นี่คุณ ถ้าลูกคุณหายดีแล้ว อย่าลืมพาลูกคุณมานั่งเล่นที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอาหารอร่อยๆให้เขากิน
ค่ะ
เอาพี่เคน พี่จะไปไหนอะ
พี่จะออกไปทำธุระ เดี๋ยวพี่กลับมานะ คุณครับ
มีอะไรเหรอคะคุณ?